สวัสดีครับ อยู่กับช่างรีวิวนะครับ สำหรับวันนี้จะมาเปลี่ยนรูเต้าเสียบจาก สอง ตาเป็น สาม ตานะครับ แต่ไม่ได้ต่อสายกาวหรือว่าสายดินนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเอาเบรกเกอร์หรือว่าสะพานไฟลงก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ จากนั้นเราเช็คไฟด้วย check lamp หรือว่าไขควงเช็คไฟครับ พอมั่นใจว่าไม่มีไฟแล้ว เราก็ทำการรื้อได้เลยครับพอรื้อเสร็จเราก็ไปประกอบปลั๊กไฟตัวใหม่กันนะครับ ปลั๊กไฟตัวใหม่ของเราก็จะเป็นปลั๊กสามตา สามชุด แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดหลอดไฟอีกหนึ่งชุดนะครับ มาเริ่มแกะถุงประกอบกันเลยนะครับปลั๊กสามตาสองชุดจะเอาไว้ด้านล่างนะครับ ส่วนด้านบนก็จะเป็นปลั๊กสามตาหนึ่งชุด แล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดหลอดไฟอีกหนึ่งชุดครับก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเดินสายไฟวงจรของปลั๊กก่อน ซึ่งสายไฟที่ผมเลือกใช้ ก็จะเป็นสายไฟสายเดี่ยว ใช้สองเส้นสองสีก็คือสีแดงกับสีดำนะครับ ซึ่งสายสีแดงจะให้เป็นสายไฟหรือว่าภาษาช่างเขาจะเรียกว่าสายลายนะครับ ส่วนสายสีดำก็จะให้เป็นสายนิวตันนะครับ วิธีการปอกสายไฟก็จะบ้านๆนิดนึงนะครับ พอดีทำที่บ้านต่างจังหวัด เครื่องมืออาจจะมีไม่ครบครับวิธีการต่อวงจรนะครับ จะให้ปลั๊กด้านล่างรับไฟจากสายเมน ก็เลยเหลือรู L แล้วก็ N ด้านล่างไว้นะครับ จากนั้นเราก็ต่อสายสีดำ ซึ่งเป็นสาย N นะครับ เข้ากับรู N ปลั๊กด้านล่าง ไปเสียบกับรู N ปลั๊กด้านบนนะครับ จากนั้นก็ต่อสายสีแดงก็คือสาย L เนี่ยเข้าที่รู L ปลั๊กด้านล่างนะครับ ไปเสียบกับรู L ปลั๊กด้านบนนะครับ ส่วนสวิตช์เปิดปิดหลอดไฟเนี่ยเราจะต่อเข้ากับรู L ของสวิตช์เพื่อไปเสียบกับรู L ของปลั๊กที่อยู่คู่กันครับ ก็คือเป็นรูของไฟนะครับ ต่อวงจรปลั๊กและสวิตช์หลอดไฟเรียบร้อยแล้วครับ เสร็จแล้วเรามาตัดสายปลั๊กไฟของตัวเก่าออก พอตอนรื้อสายเนี่ยถึงรู้ว่าช่างที่มารับเหมาเดินระบบไฟให้ตอนสร้างบ้านเสร็จนะครับ ต่อสายไฟสวิตช์หลอดไฟผิด ซึ่งช่างต่อสาย N ซึ่งเป็นสายที่ไม่มีไฟนะครับ ต่อเข้าที่สวิตช์แล้วพ่วงสายไฟ L ที่มีไฟเนี่ยเข้ากับสายไฟของปลั๊ก ถ้ามีช่างซ่อมรางหลอดไฟเนี่ยแล้วปิดแค่สวิตช์แต่ไม่ได้เอาเบรกเกอร์ของบ้านลงนะครับ ถ้าเผลอไปจับสายไฟ L เนี่ยที่อยู่รางเนี่ยขณะที่เท้าเนี่ยเหยียบพื้นอยู่นะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกับเราเอานิ้วไปแหย่ปลั๊กไฟเล่นนะครับ เพราะว่าในสายไฟ L เนี่ยที่ช่างเนี่ยได้เอาพ่วงกับปลั๊กมันมีไฟเต็มๆนะครับ ที่หลอดมันไม่ติดเนี่ยก็เพราะว่ามันวิ่งไม่ครบวงจร เนื่องจากเราปิดสวิตช์อยู่นะครับ ซึ่งสวิตช์เนี่ยมันมีสาย N ซึ่งไม่มีไฟเนี่ยต่ออยู่ ต่อแบบนี้ช่างด้วยกันนะครับ ก็จะบอกว่าวางยากันจะชัดนะครับ ซึ่งมันอันตรายมาก พอรื้อเสร็จนะครับ ก็ลองเอาหน้ากากของปลั๊กเนี่ยเข้าไปเทียบแล้วก็มาร์กจุดเพื่อที่เราจะได้เจาะรูอีกสองรูนะครับ พอได้จุดที่ต้องเจาะแล้วนะครับ เราก็ใช้เทปพันสายไฟเอาไว้ เพราะว่าเราต้องไปเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ เพื่อที่จะเสียบปลั๊กสว่านเจาะรูน็อตนะครับ สว่านก็ใช้แบบจำเป็นนะครับ เพราะว่า เพราะมันไม่มีแบบมาตรฐานนะครับ พอเจาะเสร็จนะครับ ก็ไปเอาเบรกเกอร์ลง แล้วก็ลองเอาไขควงเช็คแลมป์เนี่ยครับ มาเช็คดูไฟอีกทีนะครับ ว่ามันไม่มีไฟให้มั่นใจนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ตีปุ๊กเพื่อขันน็อตนะครับ แล้วก็เราก็นำหน้ากากหักล่องสายไฟนะครับ ก่อนหักเราก็ต้องดูดีๆนะครับ ว่าด้านไหนคือด้านบน ตรงที่เราจะเอาสายไฟร้อยลงมานะครับ ไม่งั้นถ้าหักผิดเนี่ยมันจะแหว่งเอานะครับ จากนั้นเราก็ขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเราจะต่อวงจรตามนี้นะครับ จะมีสายไฟที่ต้องมาเสียบเนี่ยทั้งหมดสี่เส้นนะครับมีสายจากหลอดไฟสองเส้นก็คือสาย L นะครับที่เราต้องเสียบเข้ากับสวิตช์ ส่วนสาย N เนี่ยเราจะเสียบเข้ากับรู N ของปลั๊กไฟที่อยู่ติดกับสวิตช์นะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสายมาจากเมนนะครับมาเสียบ ก็จะเป็นสาย L นะครับเสียบรู L ส่วนสาย N เนี่ยก็จะเสียบรู N นะครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าสายไฟที่มาจากเมนเนี่ยสายไหนเป็นสายไฟหรือว่าสาย L เนี่ยแล้วก็สายนิวตรอนนะครับเราจะรู้ก็ต่อเมื่อตอนที่เราวัดไฟก่อนรื้อนะครับ ถ้าเราใช้เช็คแลมป์เสียบรูไหนมีไฟ แสดงว่ารูนั้นเป็นสาย L นะครับ ถ้าเสียบแล้วไม่มีไฟแสดงว่ารูนั้นเป็น N นะครับ ส่วนสายจากหลอดไฟเนี่ยเราก็สังเกตว่าสายไหนต่อเข้ากับรู L ของปลั๊กไฟ แล้วก็ก็แสดงว่าสายนั้นเป็นสาย L นะครับ สายไหนต่อเข้ากับรู N ของปลั๊กก็แสดงว่าเป็นสาย N นะครับ พอต่อสายเสร็จก็ประกอบเข้ากับหน้ากากปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นเราก็ไปเอาเบรกเกอร์ขึ้นเช็คไฟ แล้วก็ทดสอบเสียบปลั๊กกับเครื่องใช้ไฟฟ้า ลองเปิดสวิตช์หลอดไฟดูนะครับ ไฟมาหลอดไฟติดก็ใช้งานได้ปกติครับ สำหรับคลิปเปลี่ยนปลั๊กไฟก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ